สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่นะครับ วันนี้ก็มาชมภาพบรรยากาศ คุณแม่และน้องปีใหม่ครับ บรรยากาศตอนกลางวันครับ วันนี้นอนกลางวันทั้งคู่เลยนะครับ ดูครับแม่แม่ FC ทั้งหลายครับ เป็นภาพความน่ารักครับของแม่ลูก ช่วงนี้หน้าฝนครับ ตอนกลางคืนนี้ ยุงจะเยอะครับ เป็นยุงกับไร ตอนกลางคืน ช้างเขาก็นอนอยู่ครับ แต่ว่านอนไม่เต็มที่เท่าไหร่ ก็เลยต้องกลางวัน อากาศเย็นๆ วันไหนอากาศเย็น อากาศดีๆ เขาก็พากันนอนอย่างนี้แหละครับ กินหญ้าอิ่ม แล้วก็นอนครับเนี่ยทั้งคู่เลยครับ สาวสวยของเราครับเนี่ย เสียงถอนหายใจครับ เสียงกลครับ ครับเสียงนอนกลโกโกครับ ดูครับ ช้างเวลานอนเขาจะนอน เอาหัวขึ้นเนิน นอนข้างๆดู คุณแม่คุณลูกครับคุณแม่นี่ ขาเนี่ยดูครับ เท้าจะเอาพิงต้นไม้ไว้นะครับเนี่ย ส่วนคุณลูกเรา นอนแบบตามสบายเลยครับเนี่ย แต่ว่า เขาจะเอาดิน เล่นดินก่อนนะครับดิน ใส่บน ทั้งหลังทั้งตัว ช้างนี่ชอบเล่นดินครับ เวลาเราอาบน้ำเสร็จเนี่ย เขาจะเอาดินปะ ทั่วตัวเลยครับ เพื่อป้องกันนะครับ แมลงหรือว่า ยุง ที่จะกัดเขาครับ ยุงนี่ฉลาดนะครับเนี่ยยุงเวลาเขากัดเนี่ย เขาจะกัดเข้าไปที่รูขุมขนนะครับ บางคนก็ จะดูว่าช้างนี่หนังหนานะครับ แต่ว่าความสามารถของยุงและไหลที่ เป็นตัวเหลือก ที่เหมือนแมลงวันหรือว่าเป็น ตัวที่ดูดเลือดเขาเรียก เหลือกนะครับ ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้เหมือนภาษาอีสาน หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เขาจะใช้ถ้าเป็นยุงนี่จะเจาะ เข้ารูขุมขนของช้างนะครับ ตอนเช้าพ่อไปดูตอนที่ ท้องที่อะไรของช้างนะครับ แดงหมดเลยครับเนี่ย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับธรรมชาติของช้าง ก็ยุงก็ กัดถึงธรรมดาแต่ว่า ช้างเขาก็ทำได้ไม่เป็นไรเหมือนคนนะครับ ถ้าเราจะใช้ก่อไฟหรือว่า ก่อไฟให้ควัน ให้เขา ก็กลัวเป็นอันตราย ครับเพราะว่าควันไฟถ้าเรา ใช้ก่อไฟเยอะๆควันเข้าบริเวณตาหรือ เขาจะทำให้ ช้างนี่เจ็บตาครับ น้ำตาเขาจะไหลถ้าสะสมเยอะๆก็ทำให้ ตาเขาจะเป็น ฝ้าฟาง เพราะว่าควันไฟนี่มันแสบตาครับ ก็เลยต้อง อยู่แบบเป็นธรรมชาติกลางคืนก็เปิดไฟให้เขาครับ เปิดไฟส่องสว่างให้เขา บางคนก็ ถามว่าทำไมไม่ใช้ยากันยุงหรือว่า ยากันยุงหรือว่าฉีดพ่นเป็นสเปรย์กันยุง ก็จะไม่ฉีดนะครับเพราะว่ากลัวเป็นอันตรายช้างครับ ก็เลยต้องอยู่ธรรมชาติครับ นอนแบบ ไม่อาย FC เลยนะครับเนี่ยทั้งแม่ลูกเลยครับ ช่วงนี้หน้าฝนต่อไปก็จะเป็นหน้าหนาว ปีนี้ก็ฝนไม่ดีเท่าไหร่ครับ คือการทำนาปีนี้ก็ น้ำยังไม่ได้มีเลยครับเนี่ยยังไม่ได้ไปหว่านปุ๋ยหว่านอะไรแต่ว่าตรงไหนที่มีน้ำมูลหรือว่า เราได้มีน้ำคลองใกล้คลองครับน้ำมูลสูบน้ำมูลที่เขาปล่อยน้ำมูลเข้านา ก็จะดีหน่อยแต่ว่า ตรงไหนที่ไม่น้ำมูลมาไม่ถึงก็แห้งแล้งครับปีนี้แล้งกว่าทุกปีเลยครับ ปีนี้ยังไม่ได้ไปหว่านปุ๋ยเลยครับเนี่ย ไม่รู้ว่าข้าวจะได้กินไหมครับ ก็อยู่บ้านช้างก็ เลี้ยงช้างด้วยก็ทำนาด้วยครับ พอมีรายได้เสริมครับ ก็กลับไปกลับมาที่บ้าน ไปดูนาบ้าง ตากับยายก็ดู อยู่บ้านส่วนมากจะเป็นตากับยายครับที่ทำเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ก็ดูตัดหญ้าหาอาหารให้น้องช้างเรา ก็ไม่ค่อยมีเวลา ไปดูข้าวต้องให้ตากับยายครับดู เดี๋ยวก็นอนอิ่ม ประมาณ ชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่ก็ลุกกินหญ้าเลยครับเนี่ย ช่วงนี้น้องดาวก็ ไม่สบาย 2-3 วัน แต่ว่าก็ไปดูอาการของน้องดาวทุกวันครับ ไปให้กำลังใจน้องดาว ก็ใกล้จะหายแล้วครับ เพราะว่าช้างน้องดาวนี่เป็นอาการที่เขา ช้างแต่ละตัวแต่ละปี น้องดาว ก็เคย แม่วอนกับพ่อเลิน ตกใจก็น้องดาวก็ไม่เคยป่วยนะครับแต่ตอนเล็กๆน้องดาวอยู่กับ แม่วอนกับพ่อเลิน ไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเป็นอะไร แต่พอมาเป็นอาการที่ น้องดาวถ่ายเหลวครับ ถ่ายเหลวแล้วก็ มีอาการ ถ่ายเหลวได้1 วัน วันหลังมา ถ่ายเสร็จก็มีการ ท้องอืดแม่วอนก็เลยตกใจก็ กลัวเพราะว่าช้างเด็กก็มีโรคแทรกซ้อนเพราะว่าผมต้านทานเขายังเด็ก ไม่เหมือนช้างโต แต่ว่าเราก็ไปให้กำลังใจ แต่พอมาหลังก็อาการดีขึ้น ก็มียามีคุณหมอแล้วก็หมอที่เป็น หมอปัจจุบันกับแผนโบราณ ควบคู่กัน ช่วงนี้ก็ใกล้จะหายแล้วครับเหลือแต่เท้า ขาทั้งสองข้างยังตึงอยู่แต่ว่าเขาเดินบ่อยๆเดี๋ยวก็หาย เพราะ คุณพ่อเคยเจอช้างที่บ้านครับ เป็นช้างเพศผู้เหมือนน้องดาวเลยครับแต่ว่าตัวเขาโต กว่าน้องดาว แต่ว่าเขาจะเป็นแบบถ่ายท้องถ่ายท้องแล้วขาเขาจะแข็ง เป็น ถ้าช้างเป็นนี่จะเป็นแบบทุกๆปีเลยนะครับถ้าตัวที่เป็น บางตัวก็จะเป็นเหมือนคนละอย่าง แต่น้องปีใหม่ของเรา ถ้าเวลา ไม่สบายหรือว่าถ่ายเหลวถ่ายท้องเพราะว่าช้างจะเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนวัยเขาก็จะถ่ายมีการถ่าย ก็จะกินดินแล้วก็ถ่ายท้องถ่ายอะไร เป็นประจำทุกปี แต่ว่าตัวไม่เป็นก็ไม่เป็นนะครับเป็น บางตัวครับ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้พี่ใหม่ก็เลย ไม่ได้ไป หาน้องดาวเลยครับก็เลยอยู่บ้านไปแต่คุณพ่อคุณแม่ไปดูอาการน้องดาวทุกๆวัน เป็นกำลังใจให้น้องดาวหายไวๆครับ น้องปีใหม่บอกว่า น้องดาว สู้ๆนะครับ เดี๋ยวหายแล้วพี่ปีใหม่จะไป เล่นด้วยครับ ช่วงนี้น้องปีใหม่ก็ นอนก่อนแล้วครับ ขอตัวนอนก่อนนะน้องดาว เดี๋ยวให้คุณพ่อไปดูอาการคุณพ่อกับคุณแม่ไปดูอาการนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องดาวหายไวครับ น้องดาวสู้ๆค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องพังน้องปีใหม่นะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้ากันนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ